สวัสดีครับพบกับช่องน้องปีใหม่ครับวันนี้ น้องปีใหม่มาเล่นกับบัวบาน บัวบานไอ้ดื้อนะครับ ไม่ยอมมานี่เลย จะขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้พ่อน้องปีใหม่นะครับ เขาก็จะเห็น character เขานะครับก็คือช้างหว่านแหนะครับ
สวัสดีครับ หวานแหครับ
กำลังมีคนผู้ชมดูมากเลย
เดี๋ยวหน้าร้อนจะไปหาใหม่ครับหน้าช่วงนี้หนาวหนาวครับ
<laughs> เดี๋ยวหน้าร้อนจะไปหาใหม่ <laughs> ช่วงนี้น้ำหนาวนะ ดูบัวบานกับปีใหม่เล่นกัน โอ้ดู ปีใหม่เราทางบัวบานเด้อ ตดใส่เลยนี่ครับบัวบานตดใส่ปีใหม่ แป๊ดเลยไหม
ผู้ให้น้องเล่นน้ำเลย
นะไม่ใช่หรอกปีใหม่ก็ไม่กล้านอนนะ
เออ
ตัวไอ้นี่จิ้ม กลัวบัวบานจิ้มนะครับ ทั้งงาทั้งปิกาจูครับพร้อมจิ้มตลอด
แน่แน่บัวบาน
อืม มันเล่นแรงมันไม่รู้อะไรนี่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เล่นตามภาษาเด็กนะฮะ บัวบานจ๋า ไหนขอดมหน่อยโหไปดมดมเขาแล้วนั่น ดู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 อุปุอยู่อันนี้ก็อุปุอยู่ นอนเล่นซ้ายเล่นขวา ปีใหม่เขาอยากนอนอยู่เนาะแต่ว่า บัวบานเขามีงาไง
แน่งาน
ปีใหม่เลยไม่กล้านอน
งานมันเป็นหยังงาน
งา
มันเป็นหยังงาน แล้วก็ตัดออกให้มันคุ้นเลย
นอนละนอนละนอนละ
น้องก็เลยน้ำ
อุ้ยก็นอนแล้วนะพี่บัวบานชอบแทงตูดหนู
ผูกก็ไว้นี่ได้บ่วะ ผูกก็ไว้นี่แล้วบ่ให้น้องอยู่ตรงไหนแม่
เป็นยัง
บ่ให้น้องเล่นได้เลยนี่
ไฮเลน ตอนนี้ยังไม่ชินนะปีใหม่ยังไม่ชิน ถ้าปีใหม่มาเที่ยวบ้านพี่ทุกวัน
แน่แน่ง่าง่านี่
พี่จะ
ง่านี่มันเป็นหยังง่านี่
มัน <laughs> เป็นไงไง
เออง่านี่มันเป็นหยัง
เออไหนคุณมายืนคุมใกล้ๆดิ
แน่แน่
เออ เนี่ยถ้าหนูมาบ้านพี่ทุกวันพี่จะพาหนูเล่นทรายนะ อืม
เห็นลูกเจ้าของก็เฮาเจ้าของเลย
<laughs> แล้วไงปีใหม่หาผู้บ่าว ปีใหม่ออนทัวร์ฮะ ผู้บ่าวก็ป่วยอู้งาขาวเลยวะ โดนทรายเข้าไป นี่ปีใหม่อ้อมอ้อมมาฝั่งนี้นะ แต่ว่าเป็นช้างติดผู้นะ เพราะว่าปล่อยแล้วไม่ยอมไปไหนเลย
อ๋อ
ไอ้บัวไอ้บัวไอ้บัวมันจะขึ้นให้ได้ในบัวนะ มันจ้องจะขึ้นนะ อืม <laughs> พ่อนะตอดไว้ ห้ามไว้
ไม่ห้ามไม่ได้นะครับ คือไม่เล่นเลยแหละ
เออ มาเร็วปีใหม่มานอนกับเรา แม่ไปหาพ่อแล้วดู
เท่านี้สัม
เฮ้ยเขาหนีจ่อย
แล้วก็ไปที่ ติดผู้เบามาหาพ่อแป๊บเดียว
ผู้บ่าว
อืม
ผู้บ่าวซาดิส
ผู้บ่าวก็ซาดิ พ่อสิงห้ามไว้นะ ให้บัวบานหลุดมา แอะ ดูนะโอ้โห ดูเขามีความสุขกัน
บัวบาน
บัวบาน เขาจะนอนแล้วไปกวนเขาด้วยจะขึ้นให้ได้ไหมนะ โอ้ยนี่นี่
หูเลยให้จังใด ต้องผูกว่าน่ะเหลือแต่ฟังนี่ แบ่งแบ่งอาณาเขตกันบ่กระฉันมันกับกวนเขาจังซี่แหละ
อ๋อแบ่งอาณาเขตด้วย
เออ
เออดึงดึงลดลงไปอีกนิดนึง ให้ปีใหม่ได้เล่นหน่อย
บ่กระสันน้องบ่ให้เล่นดอก
ต้องแบ่งอาณาเขตให้นะ ปีใหม่ไม่ได้เล่นทรายอ้าวมาเทแป๊บเดียวนะครับพันห้าหมด แปรสภาพหมดแล้ว
หัวมาหัวมา
แน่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 ลอยขึ้นลอยขึ้น
หัวมา หัวมาถอยไปอีกมาเฮ้ย มา เอา เฮ้ย มา
อืมดูดูดูปีใหม่อยากเล่นทรายเหมือนกัน
โอ้ย
ถ้าพี่บัวไม่ทำอะไรเดี๋ยวปีใหม่จะมาอีก
มา มาถอยมา
โอ้โหดูดูโอ้โหโอ้โห
สาวยังนอนไป
ปีใหม่ได้ ได้ที
ถอยมา ถอยมา
เกาะบัวบานก่อนครับเอาบัวบานเข้าเข้าก่อน
สาวออกมาแล้วพี่เออ
เออผู้สาวนอนฝั่งนี้ดิ เอาละครับจะงัดกันแล้วครับ บัวบานเล่น เตนุยเตนุย
อ่ะจัดโลด
เอาครับเล่นกันเลย ปีใหม่ได้พื้นที่คืนละ
ทำไมเราใช้เขาไปอยากนอนเลย
อืม เนี่ยพอเอาหนุ่มมาไกลๆก็ไม่อยากนอนนะปีใหม่
เล่นอยู่ให้แน่ก็บังหันอยู่
อืม เตะบัวบานบัวบานจะขึ้นบัวบานจะขึ้น บัวบานจะขึ้นอีกแล้ว ขึ้นไม่ได้ ขึ้นขึ้นไม่ได้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ว้าขึ้นไม่ได้ว้า
โอ้ย
<laughs> ว้ายสุดแล้วว่า ว้ายสุดแล้วว่า ว่าปีใหม่ก็ ฉันกะแล้วเธอต้องมาไม่ถึง
ถอยถอย
บัวบาน เฮ้ยมันไส้นะบาน อ้าวกินทรายเฉย อืม ปีใหม่นะแม่เขาก็สวยนะ บานแล้วถอยมาฉันขึ้นเท่าดี นี่บานได้ทีละนี่เน่ขึ้นฝั่งนึง นี่เน่
ถอย
โอ้ยเหยียบปีใหม่ละ นี่โอ้ยเหยียบปีใหม่
ดื้อเรื่องงอน ฮะ เล่นแต่เป็นภาษาเล็กหน่อยไปพุ่น
ปีใหม่นี่ก็ไม่เบานะ ไปหาแต่ให้ผู้ผู้ชายแกล้งนะ
อันนั้นก็บ่ค่อยนะ หัวก็เฮ็ดกันไป
ชอบผู้ชายนะจ๊ะ อือรถมารถมาเอ้ย เอ้ย
ไปไหน
ไปไหนไปไหนอยู่ด้วยกัน
รถมา
เอ้ยกลัวกลัวจะขึ้นอย่างเดียวนั่นนะไม่ได้สนรถเลยปีใหม่ถอย บัวบานนาทีแล้วโอ้โหบัวบานคุมเซิง โอ้โหขึ้นไม่ได้ ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไว้ทิ้ง
ส่วนนี้
ถอยก่อน
ฮะ
โอ้โหต่อขาครับเป็นการท่าไม่ตายของบานต่อขาให้ผู้หญิงล้ม ได้ทีขึ้นเลยครับอืม นี่ อือหืออือหือ บัวบานคุมเซิงนะครับ เออเออ เออ โอ้ปีใหม่นี้ก็ไม่ไปไหนนะ สองเชือกนี้เล่นด้วยกันดี ครับ ไม่หนีไปไหนเลยฮะ <laughs> ไปมานอนนี่ไปปีใหม่ ไป อันไหนอันไหนอันไหนชนไหมอันไหน อันไหนอันไหน อืม อืมอืมถอยตูดให้เขาอีกอืมไม่ได้อ่อยเลยนะ แค่ถอยตูดให้เขาครับอืมอืมดูอืม อืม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  ดู ดูอืมอืมอืม อือหือเดี๋ยวอือหือนี่ นี่เออเล่นด้วยกันอย่างนี้ดิ เออ เล่นด้วยกันอย่างนี้นี่เออ
เอาแข่งกัน
เออแย่งกันเอา ขนทรายใส่กันเออ
เออมันเล่นคือสร้าง มันบ่คือสร้างกับมัน
แทงแล้วบัวบานนี่หือโชว์ศักยภาพแทงโชว์เลยบัวบาน นี่ฉันมีงานจ้ะ ผู้สาวสนใจบ่ ผู้สาวก็ อืมแข่งกันนะจ๊ะ อือหือ
นอนบ่ได้ตีหน้าเขาก็บ่หยุด มาเบียดเขาอีก
อืม อืม อืมดู
ทิ้งไว้
เบียดกันไปเบียดกันมา
ทิ้งไว้
นี่แน่ดมดากฉันเลย
ทิ้งวันนี้
เธอต้องอยู่ในอาณาของฉัน
ลุกบ่ขึ้น เต็งง่วงไง
นี่
ทิ้งเอาไปขึ้นว่าไร
อือหืออือหือ อือหืออือหือ
เสียงง่า
ดูเขามีความสุขกันดีนะ โอ้โห ไอ้บัวก็ใช่ย่อยนะ เห็นผู้สาวมา โอ้
สาวกับมันนอน
ผู้สาวก็ชอบนะ หยอกกันดี เออ คู่นี้นะครับ ระดับบัวบานได้ทีจะขึ้นอย่างเดียวโอ้โอ้ ยอมฉันซะโดยดีนะอย่าขัดขืน ขัดขืนไปก็ไม่ได้อะไร ทำไมขัดขืนจะได้ลูก อืมโอ้เตะซะเนาะ โอ้ผู้บ่าวผู้บ่าวยัน ยันขาผู้สาว เฮ้ย หางเข้าปากพอดี
แน่
เอ้า ผู้สาวนอนใส่ผู้บ่าวแล้ว
ยาก
บ่าวสาวคู่นี้ทำอะไรกันนะ
บัวบาน
อืมเสีย เอาดู ท่านหลบจะจิ้มอย่างเดียวเลย
ดึงดึงดึง แทงเขา ไปแทงเขา
ใช่ครับ ไป ได้เวลาแล้ว